สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัว Honda Civic FC นะครับผมคันนี้ ใส่เป็นล้อ RS ศูนย์ ห้า อาร์ อาร์ นะครับ นี่ครับ ใส่เป็นล้อ RS ศูนย์ ห้า อาร์ อาร์ แล้วก็รัดด้วยยางมิชลิน เป็นยาง Pimacy สาม นะครับผมล้อยางชุดนี้อยู่ประมาณ สามหมื่น ย้ำว่าล้อยางชุดนี้อยู่ที่ สามหมื่น ถ้วนนะครับ เป็นโปรโมชั่นของทางร้านนะครับ ข้างหลังผมนะครับเห็นไหม เห็นไหม เดี๋ยวไปดูรถกันต่อดีกว่านะครับ หล่อโคตรนะครับคันนี้ ผมพามาชมตัว Honda Civic FC นะครับผม ถ้าเกิดว่ามีเงาผมเข้าไปใน ในรถก็ขออภัยนะครับ รีวิวสดนะครับ คันนี้ใส่เป็นล้อ RS ศูนย์ ห้า อาร์ อาร์ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ เป็นล้อขอบ สิบเจ็ด กว้าง แปด ออฟ สามสิบห้า รัดด้วยยาง Michelin Pimacy สาม นะครับผม เป็นเบอร์ สอง สอง ห้า ห้าสิบ สิบเจ็ด นะ สเปคล้อตัวนี้ไม่ล้นเลยนะครับ คันนี้เดิมๆโรงงานไม่ได้โหลดนะครับ เดิมๆเลยนะ ใส่ยางให้มันใหญ่ก็คือ สอง สอง ห้า ห้าสิบ นิดนึงนะครับ ให้มันดูเต็มล้อแล้วก็อมสวยๆนะครับ ลูกค้าอยากได้ขับนิ่มสบายใช้งานทุกวันนะครับ ทรงก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ล้อจะเป็นสีดำด้านนะครับ ยางจะเป็นยางมิชลินนะ อันนี้ สวยมากๆ เดี๋ยวผมจะลองเอานิ้วมือนะครับ สอดเข้าไป ด้วยความสูงเดิมของสปริงเดิมนะครับ โอเค ตอนนี้สามารถสอดนิ้วได้อยู่ที่ สาม นิ้วมือผมกับอีกประมาณครึ่งนิ้ว ก็ประมาณ สาม นิ้วมือหลวมๆเลยนะ สาม นิ้วมือหลวมๆ อันนี้เป็นส่วนของโซนด้านหน้านะครับ ไปดูโซนด้านหลังนะครับ โซนด้านหลังก็จะ เหมือนเดิมครับ ผมก็ เดิมๆเหมือนกัน โอ้ย หน้าหลังเท่ากันนะครับ อยู่ประมาณ สาม นิ้วมือหลวมๆ เช่นกันเลยนะครับ ทั้งหน้าและด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูล้อกันต่อดีกว่านะครับ แต่เดี๋ยวผมให้ดูความล้นก่อนดีกว่านะ นี่คือส่วนของด้านหลังนะครับ ไม่ล้นนะครับ พอดีซุ้มนะครับ ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวไปดูส่วนของด้านหน้า เดี๋ยวผมจะทำการ หมุนพวงมาลัยก่อนแล้วกันเนาะ ขอขอหมุนพวงมาลัยก่อนนะ ให้พวงมาลัยมันตรงกัน โอเค อ่ะ เดี๋ยวดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะล้นอยู่ประมาณ ล้นไหมเอ่ย ก็ไม่ล้นนะครับ กับล้อขอบ สิบเจ็ด กว้าง แปด ออฟ สามสิบห้า ยาง สอง สอง ห้า ห้าสิบ ใส่สบายนะครับ กับความสูงเดิมเลยนะ โรงงาน ประมาณนี้ตัวล้อนะครับ เดี๋ยวไปดูรถ เอ้ย เดี๋ยวไปดูตัวล้อกันต่อนะครับ มาต่อกันที่ตัวล้อนะครับ อันนี้ผมหลบแดดมานิดนึงนะ ตัวล้อจะเป็นลาย RS ศูนย์ ห้า อาร์ อาร์ นะครับ เป็นสีดำ ด้านทั้งตัวเลยนะครับผม ตรงนี้จะมีสติกเกอร์แปะนะครับ เป็นงานสติกเกอร์นะครับ แล้วก็มีฝากลางให้นะครับ สเปคจะเป็น ห้า รูเนี่ย เป็น ห้า รูร้อยตรงรุ่นกับ Civic หรือว่า Honda Camry อะไรทุก ซี อาร์ วี เอช อาร์ วี ได้หมดเลยนะครับ เราด้วยยางมิชลินนะครับผมตัวนี้ เป็นรหัส สองสองห้า ห้าสิบ สิบเจ็ด นะครับ เป็นรุ่นยางนะครับ ไพไพมาซี่สามนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ Primacy สามนะครับ ยางตอนนี้เป็นปี ยี่สิบสอง แล้วนะครับ สัปดาห์ที่ ศูนย์หนึ่ง นะครับ ยางจะอมสวยๆเลยนะครับ เน้นขับนิ่มขับสบายนะครับ ตัวล้อจะเป็นสีดำด้านนะ ทั้งตัวนะ มิติก้านก็จะเป็นลาย RS ศูนย์ ห้า ที่แบบสเปคแท้เลยนะ สเปคตัวนี้สวยมากๆเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวดูไกลๆดีกว่า แนะนำนะครับงาน SSW ตัวนี้เล่นได้เลยนะครับ จบแน่นอนหล่อเลยนะครับ เป็นล้องาน Made in Thailand นะครับผมชัดเจนนะครับ ตัวยางก็เป็น Made in Thailand นะนี่นะ Made in Thailand เช่นกันนะครับ สวยมากนะครับ เดี๋ยวไปดูยางดีกว่า ให้ดูดอกยาง ดอกยางเป็นลายแบบบ้านๆ นิ่มๆ เงียบๆ นะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ นิ่มๆ มิชลินนี่แทบจะจบที่สุดแล้วนะครับ มันจะมีตั้งแต่ Primacy สาม Primacy สี่ Pilot Sport สี่นะครับ แล้วก็ Pilot Sport สี่นี่น่าจะแพงที่สุดแล้วนะ ตัวนี้มี rim guard ไหม มีนะ เออ ตัวนี้มี rim guard ด้วยนะครับ มี rim guard ป้องกันขอบล้อด้วยนะ เออ ผมก็เพิ่งเห็นเพราะว่ายางมันอ้วนนะ ทรงมันอ้วนแต่จะยิงมันมี rim guard ด้วยนะ โอเคเลย ตัวนี้โอเคเลย โอเค ล้อยางชุดนี้ที่เราเห็น สามหมื่น บาทถ้วนนะครับ เทิร์นล้อเดิมได้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ ก็เอาไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหา ล้อยางสไตล์นี้ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ สอบถามได้เลยนะครับ ล้อยางตัวนี้จริงๆ เอาจริงๆนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่แค่ สองหมื่นสองพัน บาทถ้วนเท่านั้นเองนะครับ ตัวล้อเปล่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ นครทรัพย์ยางยนต์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ